คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast เราจะรู้ได้ว่าตัวเรากำลังเติบโตขึ้นจากการประเมินผล วิธีการประเมินที่ดีที่สุดคือการเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต เพื่อจะรู้ว่าเรากำลังเติบโตสูงขึ้น หรือตกต่ำดิ่งลง แต่ก็มีคนอีกประเภทหนึ่งครับ ที่ไม่เปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต แต่กลับไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ เพื่อดูว่าตัวเองอยู่เหนือหรืออยู่ต่ำกว่าเขาเท่าไหร่ ข้อดีก็คือมันทำให้เรารู้ว่าตัวเองอยู่อันดับเท่าไหร่ในสังคม แต่ข้อเสียก็คือ บางคนพอรู้ว่าตัวเองอยู่เหนือคนอื่นแล้ว ก็อาจจะไปดูถูกเขา แต่พออยู่ต่ำกว่าคนอื่น ก็กลายเป็นกดดันตัวเอง โทษตัวเองว่ายังไม่เก่งพอ นานวันเข้าคุณค่าของตัวเองก็พลอยหายไปด้วย การดำเนินชีวิตคริสเตียนก็เหมือนกันครับ บางครั้งเราก็รู้สึกเจ็บปวดว่า ทั้งที่ทำดี ทั้งรับใช้พระเจ้าตั้งมากตั้งมาย แต่ยังไม่เห็นรวยหรือมีเงินเท่าบางคนที่ดูไม่เห็นจะรักพระเจ้าสักเท่าไหร่เลย กำลังใจที่มีก็ค่อยๆหมดไป สิ่งที่เรามักเผลอทำคือ เรามักเอาชีวิตของเรา ความเชื่อของเรา ความหวังที่เรามี ไปเปรียบเทียบกับของคนอื่น ซึ่งจริงๆมันเอามาเทียบกันไม่ได้ หลายครั้งเราลืมไปสนิทที่จะเปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวาน หรือตัวเองในอดีต ที่แท้จริงแล้วก็ไม่ต่างจากคนอื่นเลย ที่ก็กำลังเติบโตและเข้มแข็งขึ้นในพระเจ้าเหมือนกัน เราอาจจะแค่เริ่มช้ากว่าคนอื่น แต่ไม่ได้แปลว่าเราห่วยหรือแย่กว่าเขาครับ ในหนังสือรวมเล่มของนักเทศน์ชื่อดังบอกว่า คนประเภทเดียวที่ได้รับคำชมจากพระคริสต์ว่ามีความเชื่อนั้น ไม่ใช่คนมั่งมีที่ถวายมาก ไม่ใช่สาวกที่ภักดี ไม่ใช่อาจารย์ที่มีชื่อเสียง แต่เป็นคนที่รู้สึกอับอาย ยากจน และถูกสังคมรังเกียจ อย่างหญิงที่โลหิตตกมาเป็นเวลา 12 ปี เธอยึดมั่นในศรัทธาของเธอว่าพระองค์ทรงช่วยเธอได้ และมีความหวังมั่นคงว่าพระองค์จะช่วย เหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่า คนที่อยู่หัวจะเป็นหาง คนที่อยู่หางจะเป็นหัว เพราะใครถ่อมตัวลงพระเจ้าจะยกเขาขึ้น และใครที่ยกตัวขึ้น พระเจ้าจะทรงกดเขาลง ถ้าวันนี้มีความตึงเครียด ความกดดัน ความกลัวรายล้อมคุณอยู่ แต่คุณยังไม่หยุดบากบั่นที่จะเดินตามพระองค์ ขอให้รู้ครับ ว่าพระเจ้าทรงชื่นชมคุณและความเชื่อที่คุณมีมากๆ และจะมีวันที่พระเจ้าจะยกคุณขึ้นอย่างแน่นอน อย่าหมดหวังนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ